ก่อนที่จะมาถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ ยุคที่ซีรีส์เกาหลี ครองบ้านครองเมือง ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปสัก 30-40 ปี เป็นยุคทองของซีรีส์ฮ่องกงครับ สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัยทองคะนองเพลง <laughs> Waithong Channel YouTube นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับลุงจะมาพูดถึงซีรีส์ต้องเรียกยุคนี้เรียกซีรีส์นะ สมัยก่อนเรียกว่าหนังหรือละครนะครับ เรื่องมังกรหยกครับ ย้อนกลับไป2 generation ต้องเล่าก่อนอย่างนี้ครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยมังกรหยกเนี่ยทำเป็น ซีรีส์ก็แล้วกันเรียกว่าซีรีส์ก็แล้วกันนะครับ ครั้งแรกนะครับนู่นนะครับ1976 เกิดกันหรือยังครับ <laughs> โดยในยุคนั้นนะครับเป็น CTV ของฮ่องกงนะครับ ก็เป็นยุคที่ อึ้งย้งกับก๊วยเจ๋งเนี่ยเป็นนักแสดงที่ชื่อว่าหมีเสียกับไปเปียวนะครับ เดี๋ยวลุงพูด2ยุคก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาขมวดกลับมาในยุคปี 1976 เนี่ยก็เป็นนี่แหละครับไปเปียวกับหมีเสีย หลังจากนั้นนะครับก็จะ เริ่มต้นที่ก๊วยเจ๋งก่อนนะครับในเวอร์ชั่น 1976 นักแสดงคนนี้ครับไปเปียว เกิดเมื่อปี 1946 เดี๋ยวหยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมากดก่อนยังไม่รู้ยังไม่ได้คิดอายุเลยจริงๆนะครับว่า ไปเปียวเนี่ยปีนี้เป็น 2019 นะครับลบ 1946 โอ้ไม่น่าเชื่อปัจจุบัน 73 ปีแล้วนะครับ ก็คุณตาคุณปู่ไปเปียวนะครับก็มีชื่อภาษาจีนเต็มๆว่าโหลกอหยุงอันนี้น่าจะเป็นภาษากวางตุ้งนะแสดงหนังกำลังภายในของชอบราเดอร์มาก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาเซ็นสัญญากับ CTV ซึ่งเพิ่งจะก่อตั้งในปีนู้นนะครับ 1975 หลังจากนั้น 1 ปีก็ได้มารับเล่นในบท ก๊วยเจ๋ง นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมากเลยนะครับหลังจากนั้นก็ บริษัทปิดครับ CTV ปิดไป <laughs> ก็คุณลุงคุณตาคุณปู่ไปเปียวก็กลับไปเล่นหนังใหญ่ของชอบราเดอร์แล้วก็มีละครบ้างปะปายนะครับปัจจุบันก็ยังเห็นอยู่บ้างนะครับแต่เนื่องจากว่าประเทศไทยไม่ค่อยได้นำละครซีรีส์ฮ่องกงเข้ามาแล้วเลยไม่ค่อยเห็นนะครับและนี่คือไปเปียว เอารูปมาให้เห็นเลยนะครับระหว่างอดีตกับปัจจุบันนะครับคนที่2นะครับที่รับบทก๊วยเจ๋งในปี 1983 คนนี้น่าจะยังคุ้นหูคุ้นตาพวกเราอยู่นะครับเนื่องจากวัยก็ยังไม่ห่างพวกเรามากเท่าไหร่ใช่ไหม หวงเย่อหัวนะครับหรือชื่อ ภาษาอังกฤษภาษาที่เขาเรียกคนฮ่องกงเขาจะเรียกว่าเฟริกวองนะครับเป็นนักแสดงชายแน่นอนครับเป็น เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่า5พยัคฆ์ TVB ในยุคนั้นนะครับปี 2,500 กว่าคือ 1980 ประมาณนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยนี่แหละครับหวงเย่อหัว เหมียวเฉียวเว่ย ทังเจิ้นเยี่ย สองคนนี้ยังอยู่นะครับคือหลิวเต๋อหัวเรายังคุ้นอยู่แล้วก็เหลียงเฉาเว่ยเอาจริงๆ5คนยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าณปัจจุบันคนที่เราจะคุ้นชื่อคุ้นหน้าก็คือหลิวเต๋อหัวกับเหลียงเฉาเว่ยนะครับ5คนนี้ขึ้นมาในรุ่นเดียวกันนะครับโดยตอนนั้นนะหวงเย่อหัวเนี่ยเป็นพระเอกก่อนใครเลยนะครับ 4-5 ตอนเนี่ยนะครับ 4-5 รุ่นเนี่ยเป็นบุคลิกซื่อๆ ทึมๆนะครับ มีน้ำใจแต่ว่าเก่ง นะครับนอกจากรับบทก๊วยเจ๋งแล้วนะครับหวงเย่อหัวก็ยังมีบทอีกหลายบทในละครซีรีส์ เรตติ้งสูงนะครับประเทศไทยเอาเข้ามาก็เปลี่ยนชื่ออย่างเยี่ยวทลาลมนะครับ8เทพอสูรมังกรฟ้า มีอะไรอีกศึกลำน้ำเลือด คู่แค้นสายโลหิตเจ้าพ่อสนามม้าโอ้เยอะครับยังเคยเล่นรับบทจั่นเจาใน เปาบุญจิ้นด้วยนะอันนี้คือหวงเยอะหัวครับและนี่ก็รูปอดีตและปัจจุบันลูกสาวของหวงเยอะหัวก็เล่นเป็นศิลปินดาราเหมือนกันนะครับ อ่ะหวงเยอะหัวครับ ทีนี้ย้ายฟากมาทางฝั่งของ อึ้งย้งบ้างนะครับในปี 1976 อึ้งย้งที่แสดงคู่กับก๊วยเจ๋งไปเปียวนั่นคือหมีเสียครับ คนนี้เนี่ยพวกเราน่าจะคุ้นอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับมีเหตุการณ์ที่หมีเสียมาประเทศไทยประมาณ 2-3 หนแล้วมั้งครับ 2-3 ครั้ง ครั้งหนึ่งที่เห็นชัดๆก็คือมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์รังนกที่คู่กับยาย่านี่ตามรูปนี้นะครับคู่กับยาย่าอันนี้ครั้งที่1นี่คือหมีเสียนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2015 เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะมั้งครับที่มีเหตุการณ์ระเบิดที่ พระพรหมเอราวัณหมีเสียกับเยิ่นต้าหัวก็มารำ เนี่ยตามภาพเนี่ยแหละครับมารำคือเขาเรียกโปรโมทเรียกความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว ว่าประเทศไทยยังน่าเที่ยวอยู่นะแล้วที่สำคัญคือฟรีนะครับ หมีเสียมาให้ฟรีๆเลย นะครับแล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือหมีเสียเดินทางมาเคารพ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงไม่ใช่ที่พระราชพิธีอะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 9หมีเสียเคยกล่าวไว้ว่าครึ่งหนึ่งของเขาเป็นคนจีนเป็นคนไทยเลยนะครับเคยเล่นหนังไทยคู่กับพี่เอกสรพงษ์ชาตรีด้วยในภาพยนตร์เรื่องหงส์หยก นะครับในตอนนั้นก็มีสรพงษ์ชาตรีพิสมัยเวไลศักดิ์มีภาพยนตร์เรื่องนักฆ่าขนตางอน นะครับแล้วก็ประมาณนี้แหละครับสิงห์เจ้าพยัคฆ์อะไรประมาณนี้เล่นหนังไทยด้วยนะครับย้อนกลับไปนิดนึงครับหมีเสียเนี่ยเกิดปีไหนแล้วเนี่ยเกิดปีไหน ข้อมูลไปไหน อ่ะเกิด2กันยายน1955นะครับพวกเราปัจจุบันเอาหยิบเครื่องคิดเลขอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้เตรียมการพร้อมสักอย่าง2019 ลบ1955 64 ปีดูสิสวยปิ้งเลยนะครับ อันนี้ลุงพยายามไปหาข้อมูลของคุณพี่หมีเสีย <laughs> ในข้อมูลต่างๆเพราะว่าเท่าที่จำได้ในวัยเด็กเนี่ยหมีเสียมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยประชดแฟนตัวเองนะครับแฟนจริงๆนะครับประชดแฟนตัวเองโดยการไปเล่นหนัง จะเรียกว่าหนังโป๊ก็ไม่โป๊ครับหนังอา นะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งมีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับซึ่งหาข้อมูลไม่ค่อยจะมีแต่ก็ช่างมันเถอะเนื่องจากว่า นึกความน่ารักของเขาอะนะครับมันทำให้เรามองข้ามเรื่องนั้นไปได้นะครับนี่คือหมีเสียครับอึ้งย้งคนแรกครับ มาถึงคนนี้ครับองเหมยหลิงครับอึ้งย้งคนที่สอง บาบาร่าองนะครับเป็นนักแสดงชาวฮ่องกงนะครับก็ในยุคนั่นแหละ780ประมาณนั้นแสดงเป็นอึ้งย้งนะครับที่คู่กับหวงเยอะหัว นะครับในตอนนู้นน่ะเกิดปี 2502 ถ้าปัจจุบัน องค์เหมยหลิงยังมีชีวิตอยู่ก็จะครบ60แล้วนะครับแต่บอกได้ก่อนครับว่าองค์เหมยหลิงเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตกระทันหันนะครับจริงๆจะบอกยังไงดี14 พฤษภาคม 2528 ขณะนั้นองค์เหมยหลิงอายุ26มันไม่กระทันหันครับมันเป็นการฆ่าตัวตายครับพวกเราเป็นการประชดรัก นะครับก็ตอนนั้นองค์เหมยหลิงกับทังเจิ้นเย่ซึ่งทังเจิ้นเย่เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน5พยัคฆ์ที่เมื่อกี้ลุงเล่าให้ฟังแล้วเขาเป็นแฟนกันแล้วก็มีปากเสียงกัน องค์เหมยหลิงก็ทะเลาะก็เลย เปิดแก๊ส นะครับรมแก๊สตัวเองในห้องพักแล้วก็เสียชีวิต ก็สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนๆชาวไทยชาวฮ่องกงใครก็ตามแต่ที่รู้จักมักจีแล้วก็ดูละครดูหนังขององค์เหมยหลิงเนี่ยเพราะว่าภาพองค์เหมยหลิงเนี่ยสวยน่ารักแล้วก็เล่นเป็นอึ้งย้งที่สมบทอะครับเพราะว่าโอ้อึ้งย้งเนี่ยจะต้องมีส่วนร้ายบ้างแก่นบ้างฉลาดบ้างองค์เหมยหลิงตีบทแตกเลยนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดาย นะครับก็นี่คือองค์ มันวิลิศมาหลามาก มันพัวพันมันเป็นเรื่องที่ดีครับมันเป็นเรื่องราวที่ดีนี่คือมังกรหยกแล้วก็พูดถึง ก๊วยเจ๋งและก็อึ้งย้งนะครับ มีโอกาสคงมาเล่าตัวละครต่างๆให้พวกเราได้ฟังอีกนะครับเอาตอนนี้ก่อนนะครับสำหรับ Waithong จริงๆเลยขอบคุณมากที่ฟังมาถึงตอนนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยไม่ชอบกด dislike ก็ได้นะครับเขียนคอมเมนต์ไว้ด้วยก็ดีนะครับกดติดตามด้วยจะเป็นพระคุณอย่างมากวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ